จะได้เริ่มก่อน เลือกการ์ดเลย
เฮริน แรงมาก
ได้เล่นคนที่สอง
และคือเต่าแย่มาก <laughs> เต่าแย่มาก แรงเกิน
10
ลูกเต่าคือแบบแย่มาก แล้วเจอคนมีนางฟ้าด้วยนะประเด็น
ตาฉันแล้ว 9 3
3เหรอ
ตาฉันแล้ว
3ก็7ไปเลย
7 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย การ์ดดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีได้เลย 7
7ถ้าเธอ7ฉันจะ8
ตาฉันแล้ว 8
ฉันขอตัดตรงนี้ไว้ก่อนได้ปะ
เที่ยวทางรถไฟ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลยใช้เลย
ขอตัดไว้ก่อนกว่ามันสร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อต่อสำเร็จ 4 ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
แรงมากๆ
ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว
ตูม เปี้ยง อุกกาบาตตกแล้วหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
แรงเกิน โหดร้ายที่สุด
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค การ์ดดวง
ได้ยังได้ยัง
Double 2
ตัวที่ใส่กกนไหม ใส่อยู่นะ ใส่อยู่มะ ใส่อยู่ ไม่น่าใส่นะ เป็นชุดว่ายน้ำแก ปกติคนสวยใส่ชุดว่ายน้ำเขาใส่กกนกันด้วยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค 4
เซ จังไง
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
อุ๊ย แอกเนส
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลยการ์ดดวง
ถ้าเธอมีนางฟ้าฉันก็จะมีนางฟ้า
เก็บตาฉันแล้ว เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย 10
แรงมากโรซ่าแล้วหนึ่ง โอ้ my gosh
11
มันล้างได้วะ
เจ๋ง โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
จะไง
เลือกลายที่จะดับไฟเลย
โรซงโรซ่าก็มา เอ้ายอมด้วย กูโดดแล้ววะ
ตาฉันแล้ว
<laughs> รอใช้เบียร์ติเซ่ดีกว่า ตัดไฟปุ๊บเปิดไฟปั๊บ
กระโดด11
แรงมาก
ตาฉันแล้ว เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
10 6 4 10
ตาฉันแล้ว Double 10เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มันเผาได้เหรอไม่ได้
11เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย ใช้การ์ดป้องกันไหม
จะไง
ซื้อต่อสำเร็จ
จะไงจ๊ะ
8
8ฉันก็ไป4
ตาฉันแล้ว 4
เอาเซ มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร ดูซิว่าจะตัดได้ไหม
7
เรียบร้อยนะจ๊ะ ปังอีกแล้วทุกคน ปังไม่ไหว
ตาฉันแล้ว
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก บอกมา
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
บอกมาจัดให้ตามคำขอ
เที่ยวทางรถไฟเลือกบล็อกเลือกต้องการได้เลย
ได้เผาเมืองแค่เมืองเดียวเอง แรงมากๆ ไหนยังไงไหนเล่า อยากได้อะไรอีกบอกมา เธอส่องดูซิว่ามันใส่ไหมเนี่ยตอนมันกระโดดดูซิว่าใส่ไหมอุ๊ยอะไร
เย้ชนะแล้ว
ขาหนีบดำมาก เดี๋ยว